วันนี้ครับเราจะพาทุกคนไปชมรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีหลักสี่ครับ ว่ามีความพิเศษยังไงบ้าง และจะได้ขึ้นเมื่อไหร่ รับชมกันได้เลยครับ โดยรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ สถานีหลักสี่ก็จะอยู่ใกล้กับห้าง ไอ ที Square ครับ โดยห้างนี้เนี่ยจะอยู่ติดกับรถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีหลักสี่เช่นกันนะครับ สามารถเดินทางไปมาสะดวก โดยในห้างนี้เนี่ยก็จะขายพวกอุปกรณ์ไอทีโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ พร้อมทั้งมีร้านอาหารมากมายภายในห้างเลยครับ หรือว่าจะเป็นธนาคารก็มีนะครับ เห็นห้างเล็กๆแบบนี้เนี่ยมีจุดชาร์จรถไฟฟ้าด้วยนะครับ โดยสามารถชาร์จรถได้พร้อมกันสองคันนะฮะ โดยจุดชาร์จรถไฟฟ้าก็จะอยู่ใกล้กับทางออกขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงเลยครับ โดยด้านบนนะครับก็จะเป็นฉากกั้นเสียงนะครับ ระหว่างรถไฟฟ้าสายสีแดงกับตึกชุมชนต่างๆนะครับ สำหรับผู้โดยสารที่จะใช้รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ก็สามารถใช้ทางขึ้นในทางหน้าห้าง ไอ ที Square หรือว่าบริเวณที่ใกล้กับจุดชาร์จรถไฟฟ้าได้เลยนะครับ และบริเวณสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงหลักสี่นะครับ ก็จะอยู่ใกล้กับทั้งห้าง ไอ ที Square ถนนวิภาวดีรังสิต แล้วก็สถานีรถไฟทางไกลครับ สถานีหลักสี่ด้วยเช่นกันครับ ถือว่าสะดวกสบายในการเดินทางมากๆเลยครับ ต่อมาเรามาดูรถไฟฟ้าสายสีชมพูบ้างนะครับ ในส่วนสถานีหลักสี่นี้เนี่ยคานทางวิ่งก็จะถูกสร้างเข้ามาในบริเวณห้าง ไอ ที Square เล็กน้อยนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ คานทางวิ่งก็จะมีความสูงที่แปลกตากว่าที่อื่นนะครับ เพราะว่าคานทางวิ่งเนี่ยก็จะมีความสูงประมาณ สาม เมตรกว่าถึง สี่ เมตรเองนะฮะ คือเตี้ยมากๆ ขนานไปกับทางข้ามแยกไปรามอินทราเลยครับ อันนี้ที่เห็นไม่ใช่บนถนนนะครับ อันนี้คือบริเวณห้างนะครับ พื้นที่ของห้างก็จะมีเสาทางวิ่ง เสาคานทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูถูกสร้างเข้ามาในบริเวณห้างเล็กน้อยด้วยครับ ส่วนของคานทางวิ่งนี้เนี่ยก็จะถูกสร้างค่อมข้ามทางรถไฟทางไกลเลยนะฮะ แล้วก็ข้ามถนนวิภาวดีรังสิตไปเลย ถ้าเกิดว่าสร้างเสร็จแล้วแล้วก็วิ่งพร้อมกันเนี่ยก็จะเห็นทั้งรถไฟฟ้าทางไกล รถไฟฟ้าสายสีชมพู และสายสีแดง อย่างด้านบนนี้จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ คือวิ่งอยู่ด้านบนของรางรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นห้าง ไอ ที Square ครับ ก็จะเห็นได้ว่าถ้าใครใช้บริการไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดง สีชมพู หรือว่ารถไฟทางไกล หรือว่ารถขนส่งสาธารณะอื่นๆ ก็จะเห็นห้าง ไอ ที Square โดยชัดเจนเลยครับ ตอนนี้เขาก็พยายามที่จะเร่งก่อสร้างให้เสร็จตามกำหนดให้เร็วที่สุดนะครับ นี่ผมมาถ่ายตอนประมาณสัก เจ็ดโมงครับ ก็จะเห็นว่ามีการเริ่มก่อสร้างกันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานลอยทางเชื่อมของห้าง ไอ ที สแควร์ นะครับ ที่จะเดินทางไปทั้งรถไฟฟ้าสายสีแดงหรือว่าสีชมพูได้ครับ ส่วนสถานีหลักสี่ของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ตัวสถานีเนี่ยก็จะถูกตั้งอยู่ที่บริเวณทางไปถนนรามอินทรานะครับ ตัวสถานีหลักสี่เนี่ยก็มีความคืบหน้าไปเยอะมากแล้วครับ สถานีหลักสี่นี้เนี่ยก็จะถูกสร้างค่อมกับถนนวิภาวดีรังสิตเลยนะครับ ที่สังเกตก็จะมีงานบางส่วนที่เรียบร้อยไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหลังคานะครับ หรือว่ามีการติดราวบันไดเลื่อนแล้ว ราวจับบางส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกไม่นานก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ โดยคาดการณ์ว่าภายในกลางปีนี้นะครับ ก็จะมีการเปิดให้บริการแล้วครับสำหรับรถไฟฟ้าสายสีชมพู ก็จะเป็นราวจับของสถานีนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีความคืบหน้าไปเยอะมาก ในส่วนนี้จะเป็นคานทางวิ่งในการเข้าสถานีครับของรถไฟฟ้าสายสีชมพู ก็จะมีความแตกต่างจากรถไฟฟ้าทั่วไปค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าเป็นการใช้ระบบล้อยางครับ ส่วนความคืบหน้านะครับ ก็จะแบ่งเป็นงานโยธาตอนนี้คืบหน้าไป แปดสิบห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ งานระบบไฟฟ้า แปดสิบเอ็ดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ความก้าวหน้าโดยรวมนะครับ แปดสิบสามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้เป็นข้อมูลณเดือนธันวาสองห้าหกสี่นะครับ โดยรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ จะเป็นระบบ monorail ครับ ขับเคลื่อนด้วยล้อยางนะครับ จะทำความเร็วสูงสุดได้ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าการให้บริการจริงจะใช้ความเร็วเพียงแค่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นครับ โดยรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ จะประกอบไปด้วยทั้งหมด สี่ ตู้นะครับ โดยแต่ละตู้เนี่ยจะมีที่นั่งไม่เท่ากันนะครับ โดยจะแบ่งเป็น สิบสี่ ที่นั่ง สิบหก ที่นั่ง สิบหก ที่นั่ง และก็ สิบสี่ ที่นั่งครับ ขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับ โดยการขับเคลื่อนอัตโนมัตินี้เนี่ยก็จะคล้ายกับรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ ซึ่งจะมีผู้ควบคุมอยู่ที่ห้องควบคุมนะครับ ในตัวขบวนเองเนี่ยจะไม่มีพนักงานขับรถเดินทางไปกับเรานะครับ สถานีหลักสี่ถือว่ามีความคืบหน้าไปอย่างมากเลยนะครับ ที่จะสังเกตได้จากว่าด้านล่างเนี่ยก็จะมีทั้งบันไดห้องจำหน่ายตั๋วมีเค้าโครงที่จะเสร็จสมบูรณ์ในไม่ช้านี้แล้วครับ ในด้านการเชื่อมต่อนะครับกับรถไฟฟ้าสายสีแดงจะเห็นได้ว่ามีความสะดวกมากเลยครับ เพราะว่าสถานีของรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยก็จะอยู่ติดกับทางขึ้นของรถไฟฟ้าสายสีแดงเลยครับ หากใครที่ต้องการที่จะเดินทางไปสนามบินดอนเมืองนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการได้อย่างง่ายดายเลยครับ ไม่ต้องกังวลปัญหารถติดอีกต่อไปครับ โดยสามารถใช้ทางเชื่อมไปยังรถไฟฟ้าสายสีแดงได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าสกายวอล์กที่นี่จะมีความกว้างขวางมากๆเลยครับ ใครที่ลากกระเป๋าเดินทางใหญ่ๆมาใช้ได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ หากใครที่เดินทางรถประจำทางนะครับ ต้องการมาต่อรถไฟฟ้าสายสีแดงหรือว่าสีชมพู ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันครับ สะดวกมากๆเลยฮะ ทางเชื่อมนี้เนี่ยก็สามารถใช้ทั้งเดินทางมายังสถานีรถไฟฟ้าได้นะครับ หรือว่าจะข้ามไปยังห้าง ไอ ที Square ก็สามารถทำได้อย่างสะดวกเลยครับ นี่ก็จะเป็นภาพกราฟิกนะครับจำลองเมื่อรถไฟฟ้าสายสีชมพูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และคาดการณ์ว่าสถานีหลักสี่นะครับ จะเปิดให้บริการสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ ในกลางปีนี้ครับ คือเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่อง The M ไว้ด้วยนะครับ เรายังมีวิดีโอใหม่ๆ มาให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ